สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการใช้เครื่องเลเซอร์คัตเตอร์กันค่ะ ขั้นแรกนะคะให้หาวัสดุที่ต้องการจะเลเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นอะคริลิกหรือไม้อัด วัสดุอื่นๆนะคะ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อน โดยวัสดุนั้นนะคะ ผู้ใช้งานจะต้องพกมาเอง แต่ถ้าหาไม่ได้นะคะทาง KKU Maker Space ก็มีวัสดุให้ใช้แต่ไม่เยอะนะคะ ต่อมานะคะให้เรานำรูปที่เตรียมมาหรือออกแบบรูปที่ต้องการจะเลเซอร์ ลงคอมที่เชื่อมกับเครื่องเลเซอร์คัตเตอร์ โดยรูปที่จะใช้นะคะต้องเป็นรูปที่มีลักษณะเป็น สอง มิติเท่านั้นนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะสาธิตจากการทำในโปรแกรม Illustrator เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะให้เซฟงาน โดยไปที่ไฟล์เลือก Export โดยไฟล์ที่ต้องการคราฟนะคะสามารถ Export เป็นไฟล์ JPEG ได้ แต่ไฟล์เส้นที่ต้องการตัดนั้นนะคะให้ Export เป็น .dxf จากนั้นนะคะจึงเลือก Illustrator แปด หรือต่ำกว่านั้นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเครื่องเลเซอร์นะคะจะไม่สามารถอ่านเวอร์ชันที่สูงกว่านี้ได้ค่ะ เมื่อเตรียมไฟล์รูปเสร็จนะคะให้เข้าโปรแกรม Auto Laser จากนั้นนะคะจึงกดไปที่ไฟล์แล้วกด Import นะคะ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการเลเซอร์ เช็คความถูกต้องนะคะ จากนั้นจึง Import ไฟล์ .dxf ที่เราได้ตัดเส้นที่ต้องการตัดปรับขนาดไว้ค่ะ ถ้าใครนะคะไม่สะดวกวาดในโปรแกรมนะคะ ก็สามารถวาดเส้นที่ต้องการจะตัดได้ในโปรแกรม Auto Laser ได้ค่ะ เมื่อเตรียมรูปภาพเรียบร้อยนะคะ ก็ปรับความเร็วและปรับค่าไฟ ถ้าใช้ความเร็วมากนะคะ จะเหมาะกับงานคราฟต์หรืองานสลัก ส่วนค่าไฟนะคะ ใช้สำหรับปรับวัสดุที่นำมาใช้ตัด ซึ่งการตั้งค่าดังกล่าวนะคะ สามารถสอบถามพี่ติ๊ก ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องเลเซอร์คัตเตอร์ได้ค่ะ เมื่อปรับแล้วนะคะให้กดดาวน์โหลด ตั้งชื่องาน จากนั้นนะคะงานจะถูกส่งไปยังเครื่องเลเซอร์ค่ะ จากนั้นจึงตั้งค่าตำแหน่งที่ต้องการจะตัดหรือกด Range เพื่อดูขนาดงาน หรือเช็คความเรียบร้อยก่อนกด Start ค่ะ จากนั้นนะคะก็รอสักครู่นะคะ แค่นี้ก็จะได้งานที่เราออกแบบไปแล้วเรียบร้อยค่ะ พวกเรานะคะก็ได้ออกแบบพวงกุญแจน่ารักน่ารักไว้ด้วยค่ะ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนก่อนมาใช้บริการที่ Maker Space ด้วยนะคะ